ครับ
ยินดีฮะให้ตรวจสอบนะครับ
อยาก
ไม่ใช่เรื่องหนัง
ได้เรื่องบวงสรวงก่อนเอาภาพยนตร์ก่อน
เรื่องหนังเรื่องหนัง
อ๋อนึกว่าจะมาตรวจสอบน้ำซุปผมว่าใช้อะไรทำ
อ๋อไม่ต้องเอาเรื่องหนังครับ
อ๋อหมูฮะหมูครับ
เรื่องหนังครับเรื่องหนัง
เรื่องภาพยนตร์
นากรักมากมากมาก
ครับ
ชื่อก็หวานฉ่ำเลยนะฮะ
หวานฉ่ำฮะ
ดูอะไรครับพี่หม่ำดูอะไรฮะ
ยังไง
โหน่งไม่มีช่องหรอ
นี่เลือดไง
ดูให้ดี
ได้
นี่
อ๋อ
ยืนน้อยใจตั้งนาน ตัดแว่นด้วยนี่นี่นี่
โอเค
อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟสีสันที่จะมาอยู่ในภาพยนตร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ยในเรื่องโดนเยอะกว่านี้
เขาบอกเขาเป็นเอ็กต้า
อย่าเพิ่งบอกเขาสิ
ไม่ต้องบอกไง
อย่าบอกเขาสิ
ไม่บอกแต่เขาถามแล้วไง
เป็นหนังเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกของเขากำกับเอง
อยากรู้ spoil อยากรู้ spoil อ่า
เรื่องแรกนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ให้โอกาสด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับนะฮะหลายๆคนด้วยครับ
คือโหน่งเขาอยากทำหนังแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยโหน่งมันมีบทอยู่เรื่องนี้ชอบไหมโหน่งชอบไหม
อ่า
<coughs> ว่าโหน่งชอบไหม เนี่ย โหน่งก็บอกว่าเอ๊ะโหน่งว่าเอ้ยพี่หม่ำเอ้ยผมเอาผมทำ
เออ
ก็เขาก็เลยเอาบทไปลองอ่านดูเขาบอกว่าพี่หม่ำตกลงครับ
อืม
เขาก็เลยไปถามโปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะให้คุณโหน่งกำกับดีไหมครับ
เออ
นี่โปรดิวเซอร์ครับลูกชาย
โปรดิวเซอร์
ใช่ครับลูกโปรดิวเซอร์เอาไหมเอาก็เอากันเลยแค่นั้นเอง
เออ กำกับเลยเออ
ง่ายมากเลย
พวกเรามันง่ายๆอยู่แล้วเนาะ
เอาง่ายๆ
สบายๆโอ้ต้องพูดทำไมเดี๋ยวโอ้ย
เรื่องผู้หญิงเราเรื่องง่ายกว่านี้อีก
พี่หม่ำครับ
เรื่องหนัง
เปลี่ยน แม่นาคเออ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยมาบวงสรวงแดงพระโขนงที่นี่ครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงให้เป็นหนัง แม่นาคแม่ย่านาคเนี่ยเป็นวัยรุ่น
อืม อืม
ที่เขาตามมารักเขาตาม
เออ
มารักกันเนี่ยเขาตามมารักกันเนี่ย มันจะสนุกไหม
อืม
ก็เลยให้คนมาลอง ขึ้นโครงให้ดู
อ่า
พอมานั่งขึ้นโครงเสร็จปั๊บก็มันน่าจะสนุกนะถ้าเรามาเจอกันอีกในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่พระโขนงอ่ะ
เออ อ่าไปไหนฮะ
ไปเจอที่เชียงรายอะไรเงี้ย
LA
อะไรนะ
ไปเจอที่เชียงราย
ปากไม่ค่อยดีพักหลัง
ไอ้ภูมิกลับอ่ะเนี่ย
ปากไม่ค่อยดี
เออเออ
อุตส่าห์ให้เล่นทั้งเรื่องไงเนี่ย
โอ้โห ผมต้องขอบอกก่อนนะ
ครับ
ผมเป็นนักเป็นเอ็กต้านะ
โอ้ยนักแสดงสมทบ
เออ
บอกไว้ก่อนเรื่องนี้ผมเป็นเอ็กต้านะ
เอกตานักแสดงสมทบคือมาเดินผ่านเดินอะไรเนี่ย
เออ
โอเคครับเท่านี้แหละเอา
แล้ว
เป็นหนังรักฮะ romantic comedy
ครับ อืม
comedy ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่ำ-เท่ง-โหน่งไม่ได้เจอกันนานละ
อ่า แล้ว part รักนะครับจะเป็นใคร
นี่ไง
เ
นี่ฮะ
พระเอก
สองคน
ออ
นะ
มาตอนเช้าแฟนคลับเต็มเลยตรงข้างหน้าเนี่ย
เออ
ยืนเต็มดอกไม้อะไรเต็มคนไม่ใช่แฟนคลับกูแล้วแหละ
แฟนคลับหม่ำก็ถือธูปถือเทียนรอ
เอออ่า
เอาไม่ได้
ปากไม่ค่อยดีแล้ว
พี่คริสกับพี่ญดามาเจอกันครั้งแรกลูก
คิดก่อนลูก
โอ้ครับ
อ่ะพี่คริสพี่ญดา
คิดก่อนลูก
ผมครับ
มาเจอกันครั้งแรก
ครับสวัสดีครับคือต้องครับดีใจมากๆครับ
อ่ะ เป็น รับบทเป็น
ระบบเป็นพี่มากครับ
อา
ครั่บผมพี่มาก2024 ฮะ
เป็นคิดเลย
เป็นคริส
เขาเลยเป็นคิดเลย
เออ
เขาเป็นตัวเองเลยเป็น
เป็นซุปตา
คือคิดเลย
คือตอนแรกอะในเรื่องชื่อมอส
ฮะ
แต่พี่หม่ำบอกว่าอ๋อคือมันดูคล้ายกับชีวิตจริงของคริสดีก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อคริสเลยฮะ
อ่า เอ
ในเรื่องชื่อคริสเลยใช่ครับผม
อ ก็ใช้ชื่อนั้นไปเลย
ใช่ครับ
เออพอเห็นบทปุ๊บต่างๆก็คือยังไงเอาเลย
โอ้โหเอาตั้งแต่ยังไม่ได้อ่านบทฮะ
อ่า
ครับแต่ยังไม่ได้อ่านบทเลยใช่ครับ
เอาก่อนใช่ไหม
เอาก่อน
แล้วค่อยเคลียร์ทีหลัง
ใช่ปกติดูพวกพี่มาอยู่แล้วใช่ ครับ
อ่ะแล้วพัดแม่นาคแล้วแม่นาคเหรอยังไง
ค่ะ ก็เป็นย่านาค 2024 เลยค่ะ
อืม
ใช่ก็พี่หม่ำถามเอาไหมเอาไหมหนูก็บอกเอาเอาเอาค่ะอย่างงี้
มัน เออ
เออ
เอาก่อนแล้วก็เคลียร์ทีหลัง
แล้วเคลียร์ทีหลังอีกแล้ว อ่ะยังแขเอาก่อนเคลียร์ทีหลัง
โอ้ไม่
เออ
เขาแต่งงานแล้ว
อ๋อเออ
เขาแต่งงานแล้ว
แต่งงานก็เอาได้ค่ะพี่มันเกลียดอะไรเลยค่ะ
เออ กบฏย่านนาคมันต้องตีรูปแบบใหม่ยังไงไหมสำหรับความแปลกใหม่ของเรา
ก็จะให้มันเป็นในยุค 2024 เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจริงๆก็ยังคงความแบบ
อืม
original ของแม่นาคอยู่ด้วย
ระวังตาด้วย
<laughs> original
เออแต่เราก็มากับเหมาะกับแบบบทแนวนี้เนาะเกี่ยวเรื่องของความเชื่อเนาะ
ใช่
อ่า
หนีไม่พ้น อะไรที่เป็นความเชื่อหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่
เออ จากยาก
บอกค่ะบอกบนไว้ด้วยนะคะพี่หม่ำคะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
บนไปแล้วใช่ไหม
บนไว้แล้วค่ะ
ขอไปแล้วขอย่าไปแล้ว
ขอไว้แล้วใช่ขอไว้แล้วค่ะ
แล้วโปรดิวอ่ะทำไมถึงมามั่นใจให้กำกับเดียวอะไรขนาดนี้
นั่นสิครับมาพักโปรดิวบ้าง
ปรึกษากันยังไงเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
อาโหน่งไม่เคยเห็นอาโหน่งกำกับอะไรอ๋อ ผมไม่เคยเห็นอาโหน่งกำกับเลยอยากเห็นในมุมมองอาโหน่งบ้างว่าอาโหน่งจะเล่าเรื่องได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องตลกเนี่ยผมเชื่อใจอาโหน่งอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
เลยอยากเห็นในเวผู้กำกับบ้างครับ
อ๋อโอ้ขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก
รู้จักคำว่าในเวป่ะ
ในเวคืออะไรในเวที่เป็นทหารป่ะ
ใช่
อ๋อนั่นในเวร
ในทิศทางในทิศทาง พี่โหน่ง
พี่หน่องเตรียมตัวยังไงบ้างในการเป็นผู้กำกับครั้งแรก
คือถ้าเขาโยนอะไรมาให้เนี่ยผมว่าเขาคงไม่โยนอะไรที่มันไม่ดีมาให้เราหรอก
โยนให้หมูให้หมาหรอก
คือคนนี้นะผมต้องบอกก่อนในมุมที่ไม่ตลกก่อนพี่หม่ำเนี่ยเวลาจะให้อะไรใครเนี่ย
ต้องโยน
เขาต้องมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยกูมั่นใจมึงแล้วกูถึงโยนให้มึง
อืม
ของดี ให้พวกคนอื่นกินของไม่ดีเขาจะค่อยเก็บกิน
ไม่ใช่คือที่คุยกันในถ่ายตอนนั้นถ่ายละครอยู่เรื่องถ่ายละครเรื่อง ของช่องเรานี่แหละเพลงลำคำเขื่อนแก้ว
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
เขาก็บอกเขาอยากจะทำหนังเขาไม่เฮ้ย จริงเปล่าหน่องมีเรื่องยังไม่มีก็แหละอย่างที่ผมบอกกันเลยว่าเอ้ามึงลองเรื่องไปอ่านดูที่มึงชอบเปล่าเขาบอกเขาชอบโอเคเอ้าเอาเลยจัดการเลย
ใช่ แล้วหนังรักๆด้วยใช่ไหม
ใช่เราคนมีความรักอยู่แล้วด้วย
ครับ
รักครั้งใหม่เราเลยเปิดตัวเมื่อไหร่
อะไรเนี่ย นี่ไงรักครั้งใหม่นี่คู่นี้ไง
ในหนัง
ในหนัง
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
โอ้ยพูดเยอะ
นี่คือในเรื่องนะครับในเรื่องนี้มีครับแบบนี้เลย โน ให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วย
พี่นางเอกอีกคนหนึ่งบ้างเขามีมอง
นางเอกคนครับ
ยังไง
ค่ะวันนี้ฝนตกแรงมาก แต่น้ำหน้าบ้านไม่ท่วม ก็เลยมาบวงสรวงได้ค่ะ
อ่า
น้ำบ้านไม่ท่วม
ค่ะ
ไปท่วมที่ไหนจ๊ะ
ในห้อง
พี่แกรับบทอะไรยังไง
น้องแข
จริงๆก็เหมือนกันรับบทก็เป็นผู้จัดการของคริส
อ่า
ใช่ในเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็ พี่หม่ำก็บอกว่าเล่นเป็นตัวเองซึ่งยากมากเพราะเราไม่ใช่คนเหวี่ยงวีนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันฝืนมากค่ะใช่
ต้องมีปัญหาอะไรกับแบบผู้สื่อคงสื่อข่าวมาในเรื่อง
นักข่าวเหรอครับไม่เคยให้มาเหวี่ยงวีนนักข่าวเลยเขาทำไม่ได้ ก็อาจจะต้องลองดูวันนี้ค่ะใช่
น้ำปลาร้าขายดีไหม
อ๋อพี่ไหมค่ะพี่หม่ำ
ไม่ใช่ไหมพี่ลมพร รัศมีแข
ขายบวยค่ะขายบวยค่ะอันนั้นเป็นพระของพี่ไม้พี่ลมพรนะคะ
ความคาดหวังทุกคนต้องจับตามองความคาดหวังแน่
ครับแต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วคนที่ให้โอกาสผมก็ไม่ใช่ใครก็คนที่อยู่ข้างๆผมเสมอนะก็คือพี่หม่ำจ๊กมกหันไปขวาเจอหม่ำหันซ้ายเจอเท่ง มันก็โอเค
เท่งในสภาพไหน
ในเรื่อง เจอในเรื่องคือเป็นที่ปรึกษาที่ดีว่างั้นเถอะนะ
หลายคนจับตามองว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าปรมาจารย์ด้านตลกทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่ง
นี่เราไม่ได้เจอกันมา
นาน
นาน
ไม่ได้เล่นส่วนใหญ่จะเล่น คนละทิศคนละทาง ไม่ค่อยได้เจอกันแต่เรื่องนี้เล่น3คนเต็มๆเลย
เคลียร์คิวกันมายากไหมคะกว่าจะรวม
ยากครับเพราะเท่งก็งานก็เยอะไอ้หนุ่มก็งานเยอะแล้วคิดกับเจราเขาก็งานเยอะอยู่แล้วไง
ผมเท่งเขาต้องปอกไข่ร้านขนมจีนด้วยไง
ใช่ครับ อ๋อที่เขาเรียกกันไอ้ตลกปอกไข่นี่เรื่องจริงเหรอ
นั่งปอกไข่ให้เมียอยู่
งานนี้จะมีแบบว่านอกบทนอกสคริปต์อะไรที่แบบนี่ไหมอ่ะ
แต่ผมอยากให้ไปดูนะก่อนที่จะดูหนังเรื่องนี้ไปดูหนังเรื่องที่ผมเล่น2เรื่องหลายๆเรื่องของพี่หม่ำและของพี่เท่งด้วยผมอยากให้ไปดูก่อน
ที่ผ่านมาโหน่งเป็นไงเล่นหนังผม
ทุกเรื่องเด่นหมดเลย
ใช่
อย่าใช้คำว่าเอาคืนครับ
เนี่ย เมื่อวานนี้ fitting ญดากับคิดนะ ผมเห็นชุดเขาใส่นะผม ขนลุกเลย เฮ้ย มันใช่มันสมกันดีมากเลยอ่ะ ซึ่งคนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเรื่องคนนี้เขาไม่รู้เรื่องในเรื่องในหนังนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เขารู้แต่เขาเป็นตัวเขาในนั้นไงนี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ตอนที่ fitting ผมรู้สึกขนลุกมากเลย
เห็นเมื่อเช้าก่อนที่มาที่นี่ก็ไปเดินทางไปวัดระฆังมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไปวัดระฆัง
ใช่ครับ
ไป
หนู
ไปนะเมื่อเช้าเดินทางไปวัดระฆังมาด้วย
ใช่เพราะว่าในเรื่องมีการกล่าวถึงหลวงพ่อโตด้วยค่ะก็เลยไปกราบขอพรเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยก็ได้รับน้ำมนต์กลับมาแบบชุ่มฉ่ำ
ใช่เป็นน้ำมนต์ปน2 PM 2.5 ด้วยใช่ครับผมเพราะฝนตกหนักมากแต่เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศร้อนมาหลายวันแล้วไงครับสมเด็จโตคงแบบกลัวเราร้อนวันนี้ก็เลยฝนตกให้หน่อยครับ
ผมตกทั้งวันเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ตี 4เลย
ใช่ใช่ครับตั้งแต่ตี 4เลย
อย่างจริงๆแล้วก็คือเราก็แบบมีเส้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแม่นาคเราเห็นเวอร์ชันนี้ spoil ให้หน่อยว่ามันจะแบบว้าวซ่ากันยังไงบ้างคิวยังไงบ้าง
จะเป็นแบบพี่มากแม่นาคแบบ modern ฮะ คือถ้าเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนถ้าบ้านเป็นแบบสามเหลี่ยมอันนี้บ้านเป็นกล่องเลยมี swimming pool มีอะไรอย่างเงี้ยเลยคือยุคใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เปรียบเปยนะเปรียบเปยใช่ครับ
เดี๋ยวคนไปรอดูสระว่ายน้ำในหนังไม่ได้นะคะ
แล้วตัวคริสกับยาดาเองอ่ะมีความกดดันไหมกับบทบาทนี้เพราะว่ามีการสร้างมีการทำมาหลายเวอร์ชันมากทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละคร
ก็จริงตอนแรกผมแอบกดดันเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเชื่อใจในทีมงานทุกๆคนมากๆ แล้วก็มีพี่ๆพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งช่วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเชื่อมากๆว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ทุกๆคนจะรักมากๆครับ จะมีความแบบเป็นเฉพาะตัวของพวกพี่ๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับและพี่โหน่งกำกับด้วย ผมว่าทุกๆอย่างจะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเราครับผม
จะเริ่มถ่ายทำ
อาทิตย์หน้าครับ
เริ่มแล้วค่ะ
อาทิตย์หน้าเริ่ม
อาทิตย์หน้าเริ่มแล้วครับ
ฝากกันหน่อยเนาะฝากกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยจะได้ชมกันแน่นอนนะปีนี้
จะได้ฝากก่อนเลย
นางเอกพระเอกเลย
ฝากด้วยนะคะกับภาพยนตร์นาก...รักมาก ม๊าก...มากนะคะ จะมากยังไงอยากให้เข้าไปดูกันในโรงภาพยนตร์จริง ๆ แล้วก็ไม่อยากให้คาดหวังกันด้วยนะคะ ว่าแบบโอ้โหจะต้องเหมือนแบบก่อนๆมาหน้านี้ไหมเรื่องนี้คือแบบใหม่ไม่เหมือนเลยค่ะยังไงฝากด้วยละกัน
ใช่ครับผมฝากด้วยครับรับรอง all new ฮะฝากด้วยครับผม
อย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้นะฮะ ได้เจอกันแน่นอนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะนาก...รักมาก ม๊าก มากเจอกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ
ครับต้อง inner นี้ครับแต่ก่อนไปฮะมาฝากทันทีก็ต้อง ขอสามตัว
พี่หม่ำเลย7
700 ล้าน
700 ล้าน
หมายถึงรายได้
2
ใช่ดิ702
707 723 ล้าน
723 ล้านครับผมแม่พอดีเลย23พอดีเลยครับ
ครับผม23
723 ล้านครับอันนี้เฉพาะอาทิตย์แรกนะครับ
อาทิตย์แรก อาทิตย์แรกเลย
อาทิตย์แรก อาทิตย์แรก หวังผลหวังผล ป้าเดี๋ยวไปดูเกาหลีกับเดี๋ยวไปดูเกาหลีกับไทยป่ะ
ดูตรงนี้ก่อน
7นี่ 2
2
3 7 2
แล้วก็
3
รวย